โอ้โห ดูครับผมโอ้ย นี่ ของแท้ครับของแท้ หนึ่งหัวนะครับ นี่ครับผมโอ้โหยาวอีกแล้วครับ อู้ อู้
มามาเดี๋ยวเอาดินลงให้
อู้ โอ้ โอ้โห ใหญ่ดินนะครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านครับ มาขุดมันนกอีกแล้วครับ ก็ได้ไปบ้างแล้วนะครับผม นี่ครับผม ก็ยังไม่เยอะนะครับอันนี้ ขุดกำลังขุดอยู่เลยนะครับผม ส่วนที่ผมขุดนะครับตรงนี้ครับผม ไปถึงแล้วนะครับผมลึกๆครับ นี่ครับผม ดูฮะ นู่นเลยครับผม ก็หลายคนนะครับ ก็อยากรู้ว่าครับว่าผมขุดยังไงนะครับผม บางคนก็ว่า ผมขุดไม่เป็นนะครับ นี่ครับ นี่คือ เถามันนกนะครับจะขุดลงไปข้างเดียวแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ขุดลงข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาหัวขึ้นมานะครับ นี่ครับหักเอาหัวแบบนี้นะครับผมก็เหลืออย่างนี้ไว้นะครับ โอ้ยหักครับผม หักครับ โอ้ไม่น่าหักเลยนะครับ ดูครับผม นู่นครับอีกท่อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาครับผม โอ้โหยังหักอยู่นะครับผม ไม่หมดนะครับ มันพอดีมัน มี รากไม้นะครับสอดนะครับผมสับรากไม้ไปโดนนะครับผมก็เลยหักนะครับ โอ้นี่ครับ หัวใหญ่อยู่นะครับแต่มันหักนะครับผม ตรงนี้ก็ผมก็ต้องกบคืนนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูซิว่าที่เหลือผมเอาได้ไหมนะครับ ดูครับ นี่คือผมกบคืนแล้วนะครับผม ไม่มีตายนะครับมีแต่จะ ลงหัวใหม่นะครับปีหน้าก็มาขุดอีกนะครับผมนี่คือเถาที่ผมขุดไปนะครับ นี่ครับไม่มีตายนะครับผม อันนี้ก็ กำลังขุดอยู่เลยนะครับผม เห็นหัวเราปะ
อืม
นี่ครับ
จอกหัวเหี่ยงเลย
หัวใหญ่อยู่นะครับนี่ครับผม นี่ครับขุดลงข้างเดียวนะครับ ตัวนี้เขาจะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ตัดเอาแค่หัวแล้วก็ฝัง กบไว้คืนนะครับ แบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวดู หัวนี้ก่อนนะครับ ก็ใหญ่ยาวเหมือนกันนะครับนี้นะครับผม สองหัวนะครับมีสองหัวนะครับผมเพราะว่ามีสองเถานะครับ นี่ครับ สองเถาเลยนะครับผม ก็เป็น ไม้สอดเยอะนะครับเอาขึ้นยากนิดนึงครับผม โอ้โห ดูครับผมโอ้ย นี่ ของแท้ครับของแท้ ว้าว โอ้ยาวเลยครับผม
มันสุดแล้วที
สุดรากนะครับสองหัวติดกันนะครับผม นี่ครับ สวยๆครับผม ดูครับ อันนี้ก็กบคืนนะครับกบคืนนะครับ ก็ปีหน้าก็มาขุดที่เดิมนะครับจะลงหัวปีละครั้งนะครับมันนกนะครับผม บางพื้นที่ก็เรียกมันเสานะครับมันเทียนนะครับแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับผม ก็เรียกกันไม่เหมือนกันนะครับ
ต่อสองหัวนี่
โอ้ยังมีอีกนะครับยังมีอีกนะครับผม นี่ครับสองเถาเหมือนกันนะครับ
ผีบ้า
ก็ยังอยู่จุดเดิมนะครับ ก็มันมีข้างๆกันอีกนะครับผม หัวใหญ่เหมือนกันนะครับผมสองหัวเหมือนกันเลยนะครับ ดูครับโอ้ ต้องค่อยๆนะครับผม ใจร้อนนี่หักเลยนะครับ
อืม
หนึ่งหัวนะครับ นี่ครับผมโอ้โหยาวอีกแล้วครับ ยาวอีกแล้วครับผม ดูฮะ โอ้ ยังเหลืออีกหัวหนึ่งนะครับ
ว้าว
นี่หัว
หักแล้วตัวนี้
หักครับผม ที่เห็นขาวๆนั่นนะครับ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาให้หมดนะครับผม ดูครับโอ้ กล้องเป็นกล้องจากโทรศัพท์นะครับผม ก็มุมอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับผมลืมกล้อง ที่ถ่ายประจำมานะครับผม
นี่ตัวหัวเก่า
นี่ครับเอาขึ้นมา จะหมดแล้วนะครับผม หักนะครับผม หักใส่ ตะกร้านะครับ นี่ครับผม พอได้แล้วนะครับพอได้แล้วนะครับผม อันนี้ต้องกบคืนนะครับดูครับเป็น สี่เถานะครับผมอยู่จุดเดียวนะครับผมหลุมค่อนข้าง
หัวเก่า
จะกว้างเลยนะครับ
หัวเก่า
นี่ครับ หัวเก่านะครับใหญ่เลยนะครับผมอันนี้หัวเก่ามันใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับผมไม่มีแป้งแล้วนะครับ ก็มีเยอะอยู่ครับตรงนี้นะครับผม ตรงที่ผมยืนนี่ก็มีอีกเถาหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่คือเถามันนกนะครับผม นี่ครับลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวขุดเอานะครับผม นี่ครับใช่หมดเลยนะครับที่แต่เถามันนกนะครับ คนที่ดูเป็นก็ไม่ต้องดูใบก็รู้นะครับผมใบอยู่ด้านบนนะครับ ขุดอยู่จุดเดียวนะครับยังไม่ไปไหนเลยนะครับผม เล่นมันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผม ขุด เรียบร้อยนะครับยังไม่ได้เอาขึ้นมานะครับผม เนี่ย ก็หัวก็สวยอยู่นะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูครับผม อู้ขาดนะครับผม ไม่ถึงนะครับ โอ้น่าเสียดายอยู่ครับผม ดูครับ ยังไปไม่ถึงนะครับหักนะครับผม อีกหัวหนึ่งครับ
โอ้ย บ่าย 3
นี่อู้ อู้
มามาเดี๋ยวดีลงให้
อู้ อู้ โอ้โห ใหญ่ดินนะครับ <laughs> นี่ครับได้ขึ้นมาหมดนะครับผม สวยมาก สวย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  หักเลยใส่ตะกร้าเลย ต้องหักนะครับ ครับผมก็สรุปผลงานนะครับ นี่ครับพอได้กินนะครับผมพอได้อยู่นะครับ นี่ครับผมสวยๆครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับสวัสดีครับ